ติดตามชมอยู่หน้าจอ ในเรื่องอาหารการกิน ญาติพี่น้องและลูกๆโดยเฉพาะลูกชายของท่านทั้งสามท่าน เป็นที่รู้กันดีว่า ต้มปลาไหล และต้มหัวหมู คือเมนูโปรดของคุณพ่อ ฉะนั้น เวลาที่ลูกๆที่อยู่ห่างไกลหรือคนที่อยู่ใกล้ เมื่อมีโอกาสมาแวะเวียนเยี่ยมเยือนคุณพ่อ ก็จะประกอบเมนูอาหารนี้ให้คุณพ่อได้รับประทานเป็นประจำ ด้วยความที่คุณพ่อเป็นคนอารมณ์ดี มีความร่าเริงแจ่มใส ประกอบกับการที่ได้รับการดูแลปฏิบัติอย่างดีจากลูกๆหลานๆจึงส่งผลให้คุณพ่อเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เคยมีประวัติการเจ็บป่วย หรือประวัติการเข้ารับการรักษาพยาบาลแต่อย่างใดตลอดมา จนกระทั่ง เมื่อต้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ประมาณเดือนเมษายน คุณพ่อมีอาการอ่อนเพลียทานอาหารได้น้อยลง ลูกหลานจึงได้นำตัวคุณพ่อ เข้ารับการตรวจวินิจฉัยจากทางโรงพยาบาลศรีสมเด็จ คุณหมอได้ลงความเห็นว่า คุณพ่อ ไม่มีอาการเจ็บปวดจากโรคชนิดใดเลย นอกจากสภาวะแห่งความชราภาพ คุณหมอได้จัดยาบำรุงร่างกาย และนัดตรวจสุขภาพวินิจฉัยอาการต่างๆเรื่อยมา จนกระทั่ง เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณพ่อ ได้อ่อนกำลังลงอย่างมาก ไม่สามารถลุกเดิน และช่วยเหลือตัวเองได้ ทานน้ำและอาหารได้น้อยลง ลูกๆหลานๆได้ให้การปฏิบัติดูแลอย่างใกล้ชิด จนกระทั่งปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา คุณพ่อไม่รับประทานอาหาร ไม่พูดจา แต่ยังมีสติสัมปชัญญะรับรู้ได้ยินเป็นปกติอย่างดี และ เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา สามสิบหกนาที ของวันจันทร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณพ่อ ก็ได้จากลูกๆและญาติพี่น้องทุกคนไปด้วยความสงบ สิริอายุได้ แปดสิบสามปี เก้าเดือน เจ็ดวัน ยังคงความโศกเศร้าเสียใจอันแสนขนานับ ให้กับลูกๆหลานๆและญาติพี่น้องเหล่าท่านทั้งหลาย อันแสนที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบได้ หากอกุศลกรรมใดที่คุณพ่อสุทธิวรนาม ได้ประมาทพลาดพลั้งต่อท่านทั้งหลาย ทั้งต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ขอท่านทั้งหลาย จงได้โปรดอโหสิกรรม ให้กับดวงวิญญาณของคุณพ่อสุทธิวรนามด้วยเถิด หากกุศลกรรมใด ที่คุณพ่อได้บำเพ็ญเพียรประพฤติปฏิบัติมาตลอดชั่วชีวิตของท่าน จงเป็นกุศลหนุนนำ ส่งดวงวิญญาณให้คุณพ่อ สู่สุคติในสัมปรายภพเบื้องหน้า ด้วยเถิด และเพื่อรำลึกนึกถึงคุณความดีของคุณพ่อและร่วมส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อสู่สุคติ ขอเรียนเชิญทุกท่าน ที่อยู่ภายนอก และทุกท่านที่นั่งบนเก้าอี้นะครับให้เกียรติยืนสงบนิ่ง เพื่อไว้อาลัยแก่ดวงวิญญาณของคุณพ่อประมาณหนึ่งนาที ขอเรียนเชิญครับ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับเรียนเชิญทุกท่านนั่งครับ จันทร์ที่เจ็ดกุมภาฟ้ากรำสวน พ่อสุทธิด่วนลาลับดับสิ้นสูญ ใจลูกนั้นพลันโหยหาด้วยอาดูร ยังเทิดทูนบูชาด้วยอาลัย หลายสิบปีที่พ่อต้องต่อสู้ คอยอุ้มชูดูแลช่วยแก้ไข พอลาลับนับแต่นี้ไม่มีใคร สิ้นพ่อไปใจลูกเศร้าสุดร้าวราน แม้รู้ดีว่าที่สุดมนุษย์นั้น ต้องถึงวันตายดับลับสังขาร เมื่อสิ้นบุญสูญสิ้นทั้งวิญญาณ แต่ดวงมารพ่อลูกยังผูกพัน ความทรงจำงดงามยามมีพ่อ ที่เกื้อก่อปลูกสร้างบนทางฝัน จะสถิตแนบในใจนิรันดร์ ทุกคืนวันลูกรำลึกถึงพระคุณ วอนองค์เทพเสพสวรรค์เปิดม่านฟ้า ช่วยเมตตารับพ่อก่อเกื้อหนุน คุณความดีเมตตาช่วยการุณ คอยเจือจุนบนสวรรค์นิรันดร์เทิน นับต่อจากนี้ไปขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อจงสู่สุคติ เสวยสุขบนชั้นทิพย์ประมาณชั้นสวรรค์ชั้นฟ้าเป็นลำดับในอนาคตต่อไปนะครับ ลำดับต่อไป จะเป็นพิธีทอดผ้าไตร